และแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
และทำให้คนตายฟื้นขึ้นมา
เอ้ยเธอนี่น่ารักจังเลยแต่ว่ารักยาด้วยโอเค
ตกลงเจ้าหญิง
งำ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 
ตาชี่คุณไม่ใช่ผีดิบนะ
มันอดไม่ได้ เนื้อสดอร่อยดี
คุณก็อร่อย
อย่าบีบผมนะ เดี๋ยวปูด
I can do this. I'm gonna hide my powers and be a normal man having a normal day. Hang on. Starting now. Don't.
Everyone thinks they know the Man of Steel. But you've never seen the Son of Jor-El like this before.
Who am I? What was that?
Superman! I'd like to interview you for the Daily Planet.
Sorry, no comment.
Lois, these are the new interns. I want you to show them the ropes and get.
They can help me with the story. If we break this, we'll become real reporters. This is the story of the century. Who is Superman?
Lois, I know what Superman is.
Huh.
You think he's a plane?
<laughs> It kinda looks like a bird.
My Adventures with Superman. New show starts December 7th, 9 p.m. on Cartoon Network and stream now on Max.
อาหารจานจิ๋วกับไอเดียสุดเจ๋ง
Tiny Recipe เจอกับพวกเราทุกวันอังคารเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ทางโบน
ไปกันเลย
กิจกรรมส่งความสุขกับช่อง Boomerang ชวนเพื่อนๆ เฝ้าจอรอคริสต์มาสลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษ กติกาง่ายๆ เพียงแชร์ภาพกับกล่องของขวัญ ระหว่างรับชมช่อง Boomerang ในเวลา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มของทุกวัน คอมเมนต์รูปภาพใต้โพสต์นี้ พิมพ์ชื่อนามสกุล พร้อมติดแฮชแท็ก Watch out for Christmas เพียงเท่า นี้จะเป็นกล่องสุ่มจากช่อง Boomerang และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ประกาศรางวัลทุกวันศุกร์ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 26 ธันวาคม 2567 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Boomerang Thailand ร่วมสนับสนุนโดย